อ้าวสวัสดีครับ ผมอาจารย์ Chakkree ติยวงศ์สุวรรณนะครับ ตามที่ปล่อยตัวคลิป teaser ไปแล้วนะครับ ว่าเดี๋ยวเราจะมาทำตัว Spreadsheet สำหรับวาดหน้าตัดคานขนาดต่างๆกันนะครับ แล้วก็สามารถใส่เหล็กเสริมได้ แล้วก็ตอนนี้ก็คือวาดเป็นกรุ๊ปได้เลยนะครับอ่าถ้าเราไม่ชอบเราก็ ungroup มันนะครับ แตกไปเรื่อยๆ แล้วก็ ungroup ไปเรื่อยๆนะครับอ่าไปลองดูครับอ่านี่ก็สามารถใส่เหล็กเสริมได้หลายๆแบบนะครับอ่าเห็นว่ามันก็ใส่เหล็กเสริมได้เป็นทรงนู้นทรงนี้นะครับอ่าแล้วก็ตรงนี้ก็ถ้าเราปรับเหล็กเสริมเพิ่มขึ้น ยกตัวอย่างเช่นอ่าเดี๋ยวลบทิ้งไปเลย ลบทิ้งไปเลยอ่าถ้าปรับเป็นสองเส้นเป็นยังไง main สอง add สองอ่ามาละก็สามอันนี้ก็หลบไปนิดนึงอ่าวาดปุ๊บนี่ main สามอันนี้ก็ main สี่เอาละครับคลิปนี้เราก็พร้อมแล้วนะครับ เราไปดูวิธีสร้างกันนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างตั้งแต่ Copy Source Code แล้วก็ไล่ Spreadsheet ตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับ อ้าวพร้อมแล้วไปสร้างกันได้เลย สวัสดีครับ ผมอาจารย์ Chakkree ติยวงศ์สุวรรณนะครับ Civil Engineering Studio สำหรับวัตถุประสงค์ของคลิปนี้นะครับ ก็จะติดตั้งรหัส VBA แล้วก็ตั้งค่า Spreadsheet ให้สามารถวาดหน้าตัดคานได้นะครับ แต่ว่าจะยังไม่ลงรายละเอียดไปอธิบายในตัว source code นะครับ ก็คือจะยังไม่ลงรายละเอียดมากนะครับ แล้วก็จะเดี๋ยวไอตัวลิงก์ที่ใส่ไปในตัว source code นะครับ แล้วก็ไอตัวชื่อ range ที่จะต้องประกอบในประกาศการใช้ตัว range name นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่ลิงก์แปะไว้ในคำอธิบายนะครับ เอาละครับถ้างั้นเดี๋ยวก็พร้อมแล้วก็เตรียมตัวนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ชีตตัวนี้เลย เพราะฉะนั้นทั้งหมดตัวนี้ผมก็ขอทำการล้างทิ้งให้หมดก่อนนะครับ ลบได้ไหมเอาละพร้อมแล้วครับ คราวนี้เราก็มาทำการเซตค่ากัน ทีนี้ในการเซตค่าของมันนะครับ ผมจะพาไปดูตัวเว็บไซต์ก่อนนะครับ ก็คือไปดูที่ตัวเว็บเว็บไซต์ เว็บไซต์ที่ผมจะพาไปดูก็คือเว็บไซต์ที่ทำลิงก์ไว้นะครับ เอาละครับมาถึงเว็บไซต์ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเตรียมเว็บไซต์เอาไว้ ส่วนลิงก์ ยู อาร์ แอล ตัวนี้เดี๋ยว Copy แล้วก็จะเอาไปแปะไว้ในตัวคำอธิบายของเจ้าตัวคลิปนะครับ เอาละครับ เรามาดูกันว่าเราจะต้องดูอะไรกันบ้าง อันนี้ผมขอซูมซูมเข้ามานะครับ นี่ถ้าเราซูมเข้ามาเดี๋ยวเราจะเห็นว่าตัวรายชื่อ range name ตัวนี้ฮะให้ Copy มาเลยนะครับ ผมจะ Copy Ctrl C แล้วเดี๋ยวผมก็จะเอาไปแปะไว้ในตัวในตัว Spreadsheet นะครับ ผม Ctrl C Copy ไว้ก่อน ส่วน Source Code เดี๋ยวผมจะแวบกลับมาเอาใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ข้างล่างตัวนี้จะเป็น Source Code ผมแปะไว้ แล้วเดี๋ยวเราจะเอา Source Code ชุดนี้นะครับ ไปแปะไว้ในตัว Excel ของเรา เอาละครับ กลับไปที่ตัว Spreadsheet ของเราก่อนนะครับ เอาละครับสักครู่นี้เรา copy ตัว length name มาแล้วก็ทำการแปะไว้สักที่หนึ่งทีนี้แปะไว้แถวประมาณโซนนี้แล้วกันนะเดี๋ยวเราก็ค่อยมาลบทิ้งแล้วกันนะครับเดี๋ยวรายชื่อต่อไปนี้นะครับผมก็จะเอาไป ประกาศใช้เป็นตัวช่องเซลล์สำหรับที่จะไว้วาดหน้าตัดคานกันนะครับเอาละเรามาเริ่มกันก่อนเลยนะครับอันดับแรกสุดก็คือผมประกาศ B ไว้นะครับแล้วก็ชิดไว้ด้านนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือตัว H เท่ากับใส่ด้านนี้แล้วก็ชิด เรียบร้อยใส่หน่วยนะครับอันนี้หน่วยผมจะใช้เป็นมิลลิเมตรเพราะว่า ในแบบก่อสร้างปัจจุบันนะครับ standard ใหม่ของวสทจะกำหนดไว้ให้เป็น หน่วยก็คือมิลลิเมตรไม่ใช่เมตรนะครับดังนั้นผมจะ base on ตัวมิลลิเมตรไว้ก่อนนะครับเอาละใส่ค่าเข้าไปก่อนเพื่อจะได้เป็นค่าเบื้องต้นก็คือเอา ใส่เข้าไปก่อนนะครับสองร้อย ตัวนี้ใส่เข้าไปสี่ร้อยหรือยี่สิบคูณสี่สิบเซนนะครับเอาละเซลล์นี้นะครับปกติมันจะชื่อ ดี สาม นะครับ ซี สาม ผมจะเปลี่ยนเป็น B ฮะพิมพ์เอาด้วยมือเลย ตัวนี้ก็เซลล์นี้ผมจะชื่อว่า H นะฮะ H ความลึกคานเราได้ตัวแปรสองตัวนะครับเดี๋ยวจะเอาไว้ reference อ้างอิงในตัว source code ถัดมานะครับเราก็จะตั้งตัวแปรชื่อว่า scale นี้ผมก็ประกาศไว้สักประมาณแถวนี้แล้วกันฮะ scale เท่ากับ scale ก็คือมาตราส่วนที่เราจะใช้ในการวาดนะครับอันนี้ปรับได้เพราะว่าผมตั้งโปรแกรมให้มันสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับอันนี้ก็ตั้งชื่อไว้ว่าสักหนึ่งต่อยี่สิบแล้วกันแล้วก็ใส่เป็นชื่อใส่เป็นช่องเซลล์ระบายสีเพราะว่าเราต้องการแก้ได้ช่องนี้ผมก็พิมพ์คำว่า scale นะครับ S C A L E นะครับอันนี้เดี๋ยวดูชื่อเซลล์ในชื่อพวกนี้เดี๋ยวไปดูในเว็บได้นะครับต่อมานะครับชื่อที่ผมจะนำมาตั้งต่อก็คือตัวนี้ ชุดนี้ก็โยกมาอันนี้ก็ลบทิ้งไปตั้งเรียบร้อยแล้วอันนี้ก็โยกมาตรงนี้ก่อนแล้วกันนะอันนี้ก็จะเป็นเหล็กกลุ่มเหล็กนะครับซึ่งเหล็กเดี๋ยวผมจะใส่กลุ่มเหล็กเข้าไปก็คือมันจะเป็นจำนวน n เดี๋ยวผมขอเขียนที่ปลายก่อนนะครับ n ก็คือจะเป็นจำนวนจำนวนของเหล็กนะครับจำนวนส่วน ได A ก็คือเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางแล้วก็ n ทีนี้มันจะมีแยกอันก็คือเป็นคำว่า main และคำว่า add main นี่ก็คือเหล็กหลักครับ เหล็กหลักผมตั้งชื่อเอาไว้จะได้จำได้ส่วน add ตัวนี้ก็คือเป็นเหล็กเสริมพิเศษนะครับหรือเหล็กเพิ่มนะครับเหล็กเสริมพิเศษดังนั้นตรงนี้มันจะเป็น top หมดเลยก็คือจะอยู่เป็น ลักษณะก็คือเป็นเหล็กบนนะครับงั้นผมก็จะประกาศไว้เป็นเหล็กบนเพราะเดี๋ยวพอคุณไปทำการสเก็ตหน้าตัดคานเนี่ยก็จะเห็นว่ามันจะมีกลุ่มเหล็กบนฮะเช่นเป็นกลุ่มเหล็ก main แล้วก็ใส่เป็นกลุ่มเหล็กเสริมพิเศษแบบนี้เป็นต้นส่วนอีกอันหนึ่งก็คือเหล็กล่างก็จะมีเหล็ก main เหมือนกันนะครับก็จะเป็น n main n bottom main ก็คือเหล็กล่างงั้นตัวนี้ก็จะเป็นตัวด้านล่างนะครับ bottom ตั้งชื่อตัวแปรไว้ตัวนี้เป็นตัว top ต่อมานะครับอันนี้ก็จะเป็น add ฮะก็จะเป็น n n bottom add เอาสักกี่เส้นดีแล้วก็เป็น dia diameter ก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางของเหล็กนะครับเอาละครับพวกนี้ก็ทั้งหมดเดี๋ยวเราคงไปใช้งานทีนี้ผมอธิบายจบแล้วก็ขอ Ctrl A แล้วก็ลบทิ้งไปนะครับเอาละครับคราวนี้เราก็กลับมาตั้งตัวแปรกันนะครับตอนนี้เราตั้งตัวแปรเราก็ต้องตั้งชื่อให้มันรู้เรื่องแล้วกันนะก็เขียนว่าเหล็กเสริมบน เหล็กเสริมบนเดี๋ยวค่อยแต่งสีเลยนะนี่ก็บอกว่าเราเหล็กเสริมบนเป็นเหล็กอะไรบ้างเหล็กเสริมบนในนี้ผมก็ใส่ไปดื้อๆเลยนะครับก็ ศูนย์เส้นก่อนแล้วกันฮะ ศูนย์เส้นส่วนตัวนี้นะครับเหล็กบนผมก็ใส่เป็นเบอร์ diameter สิบสองไปก่อนอันนี้ก็จะเป็นถัดมานะครับอันนี้ก็เหล็ก main เดี๋ยวผมขอโทษที Ctrl X แล้วผมก็จะบอกว่านี่คือ main M A I N อันนี้ เหล็กเสริมหลักแล้วกันพิมพ์เป็นภาษาไทย เหล็กเสริมหลักอันนี้เป็นเหล็ก เสริมพิเศษ เรียบร้อยเสริมพิเศษชิดนี้จึ๊กหนึ่งอ่า ส่วนเซลล์ตัวนี้เดี๋ยวผมจะประกาศเป็นรายชื่อให้หมดนะครับอันนี้ก็ใส่เป็นศูนย์เส้นไปก่อน แล้วก็ใส่เป็นสิบสองเส้นแล้วเดี๋ยวผมค่อยมาแปลงอันนี้นะครับอันนี้เหล็กเสริมหลักอ่ะใส่สองดีกว่าแล้วตรงนี้ทีนี้จะเห็นได้ว่า ผมใส่ค่าจริงๆมันเป็นสิบสองแต่ว่าผมอยากให้มันโชว์เป็นไอตัวลักษณะของ เป็น ดี บี ฮะก็คือโชว์คำว่า ดี บี ผมก็จะปรับนะครับเอาใหม่นะครับผมจะเรียกเมาส์ขวาแล้วผมก็จะปรับแต่งด้วยตัว format cell พอปรับแต่งด้วย format cell นะครับมันก็จะมีให้เลือกผมก็เลือกเป็น custom หลังจากนั้นผมก็จะเลือกเป็นศูนย์แล้วก็ตรงหน้าท้ายตัวนี้ผมใส่ฟันหนูฟันหนูแล้วผมก็ขีดแล้วก็เขียนว่า ดี บี แล้วหลังจากนั้นฮะตัวอย่างแสดงว่าขีด ดี บี สิบสองก็ตอบโอเคแล้วก็สั่งให้มันชิดด้านนี้ครับเอาละครับอันนี้ก็ทำในทำนองเดียวกันนะเรียกเมาส์ขวา format cell เลือก custom ทีนี้เราจะมีของเก่าที่เราตั้งไว้แล้วเลื่อนลงมาล่างสุดนะครับตัวขีด ดี บี เราตั้งไว้เรียบร้อยทีนี้จะเห็นได้ว่ามันก็จะโชว์มาเห็นว่าเป็น ดี บี แต่จริงๆค่าในเซลล์มันคือสิบสองนะครับซึ่งมันเอาไปคำนวณได้เช่นผมเขียนตัวนี้เป็นสิบหกก็หมายความว่าเหล็กเสริมหลักเราจะกลายเป็น สอง ดี บี สิบหก เหล็กเสริมพิเศษเป็น สอง ดี บี สิบสอง เป็นต้นนะเอาละครับพร้อมแล้วเราก็เตรียมตัวตั้งเซลล์กันนะครับอันนี้ผมก็ copy ชื่อมันมานะครับแล้วผมก็จ่อเซลล์นี้แล้วก็ Ctrl V ประกาศชื่อเป็น n top main ส่วนตัวนี้นะครับผมก็ copy มานะครับแล้วผมก็มาประกาศชื่อนะครับตัวนี้เป็น diameter top main ส่วนตัวนี้เป็น n top add ก็เป็นเหล็กเสริมบนเป็นจำนวน n จำนวนเส้น diameter ก็คือเป็น เป็นเส้นผ่าศูนย์กลางประกาศเรียบร้อยฮะตอนนี้ผมก็จะได้ตัวแปรเป็นชุด list ไว้นะครับซึ่งเดี๋ยวเวลาเรารันโปรแกรมมันก็จะไปดึงออกมาคำนวณนะครับถัดไปนะครับมันก็จะเป็นเหล็กเอ่ออีกชุดหนึ่งก็คือเป็นเหล็กเสริม เหล็กเสริมล่าง เหล็กเสริมล่างของหน้าตัดคานอัพอันนี้ก็เป็นเหล็กเสริมหลัก Ctrl C แล้วก็ Enter ได้เรียบร้อยอันนี้ก็ไว้อย่างนี้ก่อนต่อมานะครับผมก็จะเอาพวกนี้มาทั้งหมดนะครับ Copy ลงมาปรับได้ format cell มาแต่ชื่อมันไม่ได้เปลี่ยนเราก็ copy มาหมดเลยแต่แล้วเราก็ copy ว่าตัวนี้คือเป็น n n Ctrl C escape หลบก่อนแล้วก็อยู่เซลล์นี้แล้วก็ตั้งเซลล์นี้ให้กลายเป็นชื่อ n bottom main เคาะ enter เข้าไปตัวนี้เป็น diameter ของ bottom main เหล็กเสริมหลักส่วนตัวนี้เป็น n bottom add เป็นจำนวนเหล็กเส้น สำหรับเหล็กล่างเสริมพิเศษ diameter bottom add เอามาตั้งชื่อเซลล์ตัวนี้เป็น End bottom add จบเรียบร้อยครับ ได้ หนึ่ง ชุด คราวนี้ผมก็จะเหลือ อันนี้ลบทิ้งเลยตั้งเสร็จแล้วผมก็จะเหลือแค่ spacing กับ diameter stirrup นะครับ ก็คือเหล็กปลอกเหล็กปลอกนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งไว้แถวนี้แล้วกันนะครับ ก็คือประกาศว่าเป็น เหล็กปลอก เหล็กปลอกใช้ตรงนี้ครับ อันนี้ก็อยากได้ตัวลักษณะของมันก็คือ Ctrl C Ctrl V ส่วนตัวนี้นะครับก็ ไม่เอา อันนี้ก็คือปรับสีเอง เดี๋ยวผมจะแต่งใหม่ อันนี้สักเบอร์หกแล้วกันฮะ โอ้ไม่ใช่ โทษทีฮะ อันนี้ต้องใส่เป็น diameter เบอร์เบอร์หก เบอร์หก อันนี้สักอ่า spacing หนึ่งเจ็ดห้า มิล หนึ่งเจ็ดห้า มิลก็คือ สิบเจ็ดจุดห้า เซนนะครับ ตรงนี้จะให้ตั้งชื่อว่า diameter stirrup ก็คือเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางของปลอก diameter stirrup ตรงนี้ผมก็ตั้งเป็น spacing เรียบร้อย spacing ตัวนี้นะครับ คราวนี้เราต้องมาจูน format นิดนึง ผมก็ตั้ง format ซึ่งผมอยากจะให้ตรงนี้มันออกมาเป็นลักษณะคือให้มันเขียนบอกไว้ว่า มีคำว่าปอ ปอก ขีด แล้วก็เป็นอะไรนะคะ อาร์ บี ซึ่งอันนี้เขาต้อง อาร์ บี ตลอดนะครับ ก็คือ ดี บี ก็คงจะยุ่งหน่อย อันนี้ผมก็คงปรับไม่ได้ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีฮะ อาร์ บี หก นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ผมก็จะเรียกเมาส์ขวา แล้วก็ format cell ออกมาเป็น custom แล้วก็เลือกใช้นะครับ ตัวนี้ผมจะใช้ใส่ตัวฟันหนูฟันหนู แล้วใส่ตัวคำว่า add a เข้าไปฮะ add อ่า เรียบร้อยครับ ส่วนหน่วยนะครับ จะใส่หรือไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ฮะ นี้ผมก็ต่อไปโอเค add หนึ่งเจ็ดห้า นะครับ อันนี้ก็ชิดด้านนี้ไว้นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ตั้งค่าตัวแปรเรียบร้อย ตัวแปรพวกนี้นะครับ ลบทิ้งให้หมดนะครับ เอาละครับ ตัวนี้เมื่อเราเซตตัวแปรพร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะติดปุ่ม แต่ก่อนติดปุ่มเราต้องมีมีมีมาโครก่อน ปัญหาต่อมาของเราก็คือเราจะต้องนะฮะ copy copy macro copy macro จากเว็บฮะ อันนี้เตรียมไว้แล้ว แล้วว่าเดี๋ยวคลิปหลังผมจะอธิบายขั้นตอนมันว่า คลิปพวกนี้นะครับ มันจะทำงานยังไง อันนี้ copy มาแปะเฉยๆสำหรับคนที่ต้องการวาดหน้าตัดคานโดยการกดปุ่มปุ่มเดียว แล้วก็ป้อนข้อมูลตามช่องพวกนี้ฮะ จบเรียบร้อย เอาละครับ เตรียมตัวไป copy macro ได้นะครับ ผมก็จะสลับไปที่เว็บเรานะครับ คราวนี้ในเว็บที่เก็บ source code ไว้นะครับ ผมจะตั้ง range เอาไว้แบบนี้นะครับ มันก็จะดู source code ยาวมาก เอ๊ะ มันยาวมากจะ copy ยังไง เทคนิคของมันก็คือเลือก range ช่วงนี้นะฮะ แล้วให้กดคำว่า Ctrl A ฮะ จึ๊บ มันก็จะเลือก Ctrl A แต่จะอยู่ในเฉพาะช่วงบริเวณที่ผมตั้งไว้นะครับ บริเวณนี้ของไอตัว Google Site แล้วก็กด Ctrl C ฮะ Copy ฮะ เรียกเมาส์ขวาก็ได้ฮะ Copy Copy เสร็จนะครับ กลับไปที่ Excel เรา เตรียมตัววางใน VBA ครับ ให้เราเปิด VBA มันจะอยู่ที่ เมนูชื่อว่า Developer ซึ่งปกติส่วนใหญ่ Excel ไม่มีฮะ มันจะไม่เปิดไว้ มันจะไม่ให้ใครมาซนเปิดได้ ดังนั้นใครที่อยากเป็นโปรแกรมเมอร์จะต้องเปิดเมนู Developer ครับ เอาละ เปิดเมนู Developer ก่อน กดไอ้เจ้าตัวนี้ก่อนนะครับ ไฟล์ แล้วเราก็เลื่อนลงมาครับว่า Option พอมาคำว่า Option มันจะปรากฏ Dialog ขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เลือกคำว่า Customize Ribbon พอ Customize Ribbon ด้านขวา มันจะมีตัวหนึ่งก็คือ Developer ที่ยังไม่ถูก mark ไว้นะครับ กดที่ mark ถูกตรง Developer ไว้ตอบโอเค จะปรากฏเมนูมาแล้วครับ เมนูตัวนี้จะไว้เขียนโปรแกรมเขียนมาโครนะครับ เครื่องปกติไม่มีก็เปิดเอาเลยนะครับ พอเปิดเสร็จนะครับ ผมก็มาคลิกตรงนี้ครับ ก็คือคำว่า Visual Basic เพื่อเปิด Editor เปิด Editor ปั๊บ เอาละเตรียมวาง source code เมื่อกี้นี้เราตั้งไว้เป็น book สองใช่ไหมครับ เจ้าตัว book สองนี้ผมก็เรียกเมาส์ขวา แล้วก็ insert แล้วก็ตั้งคำว่า module เข้าไปฮะ insert module เมื่อกี้เรา copy ไปเสร็จแล้วเราก็วางฮะ place แปะปาบเรียบร้อยฮะ ได้ source code มาแล้ว source code ที่เราจะต้องการใช้ทำงานก็คือตัวชื่อว่า draw beam section ตัวนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะเชื่อมเข้าไปในปุ่มนะครับ เอาละเราพร้อมแล้วในตัวมาโครของเรากลับไปที่ spreadsheet พอกลับไปที่ spreadsheet ผมก็จิ้มเมนู developer เหมือนเดิม แล้วผมก็มาจิ้มตรงนี้ครับ ตรง control ก็คือ insert control ควบคุมใส่ปุ่มเข้าไปฮะ จิ้มปุ่มปุ๊บ จิ้มเมาส์ขวาแล้วก็ลากลงไปเมาส์ซ้ายโทษทีเมาส์ซ้ายลากลากแรก มันจะถามว่าอยากให้เชื่อมเข้ามาโครตัวไหน เมื่อกี้เรา copy มาโครมาแล้วมันก็จะมีมาโครที่เชื่อมได้ ก็มาโครชื่อว่า draw beam section แล้วเราก็ตอบว่าโอเค โอเคเสร็จนะครับ จิ้มนิดนึง แล้วก็เขียนไปคำว่าอะไรฮะคำว่า draw หรือคำว่าวาดก็ได้ฮะ วาดหน้าตัดคาน แล้วก็คลิกนอกพื้นที่เรียบร้อยครับ พอเราวนมาจ่อตรงปุ่มนะครับ มันก็จะกลายเป็นนิ้วชี้ก็แปลว่าเตรียมเขียนได้ ทีนี้ผมก็เซตไว้แล้วครับว่าให้มันเขียนไว้ประมาณแถวๆนี้นะครับ ถ้าใครไม่ชอบนะครับ ก็ไปตั้งที่ไอ้เจ้าตัว x origin กับ y origin นะครับ ที่อยู่ในตัวแปร คุณอยากขยับตำแหน่งคุณก็ไปโมแล้วกันนะครับ วาดหน้าตัดชั่วออกมาแล้วครับกรุ๊ปเรียบร้อยครับ หน้าตัดเราจะเซตเอาไว้เห็นไหมครับว่า เดี๋ยวผมขอปิดตัวนี้ก่อนนะครับ เห็นไหมครับว่าผมจะตั้งเอาไว้อยู่ที่เอ่อยี่สิบเซน ยี่สิบเซน แล้วก็ใส่เหล็กเท่านี้ อันนี้ผมลองใส่เหล็กก็คือหนึ่งเส้น ให้มันวาดครับ จั๊วได้มาใหม่แล้วครับ อันนี้เหล็กเมน ดี บี สิบหก อ่า มีปัญหานิดนึงครับ ลูกเล่นของเราก็คือตอนที่ผม Copy มาจากไอ้ซอสไอ้เว็บเพจนะครับ เนื่องจากว่าผมต้องการให้เป็นภาษาไทยครับ ดังนั้นใน source code ตัวนี้มันก็เลยติดปัญหาเรื่อง format Unicode กับ ASCII นิดนึงครับ ดังนั้นมันจะมีเขาเรียกความยังไม่สอดคล้องกันของภาษาไทยนะครับ เอาละครับ กลับไปที่ source code นะครับ กลับไปแก้สักนิดนึงฮะ อันนี้เราก็ต้องไล่ๆหานะครับ ตรงที่เป็นบริเวณอักษรขอมนะครับ เอ่อ น่าจะอยู่แถวประมาณแถวเหล็กปอกนะครับ มองหาคำว่า stirrup นะครับ ก็ต้องไล่เข้าไปหน่อยฮะ เหล็กปอก stirrup นี่เจอแล้วครับ add trim นี่เป็น question mark ตัวนี้จริงๆแล้วไม่ใช่ question mark ครับ เป็นคำว่าปอฮะ ปอก เปลี่ยนคีย์บอร์ดเป็นภาษาไทย แต่เรามองไม่เห็นเป็นคำว่าปอนะ เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งเอาไว้ แต่ถ้าใครอยากจะเห็นก็คือเดี๋ยวต้องเซตไอตัวเอ่อบริเวณ tool แล้วก็ไอตัวเอ่อ option แล้วก็ใส่ editor format อันนี้ตัวนี้ปัจจุบันเป็น Courier New Western นะครับ แต่ว่าพอเราปรับเป็น Courier New เอาใหม่ Courier New Proportion Thai ปึ๊บมันก็พอเห็นเป็นปอนะครับ แต่ว่าผมไม่ชอบฟอนต์ตัวนี้ครับ ฟอนต์มันจะดูแปลกๆหน่อยฮะ เอาละครับ คราวนี้เหล็กเสริมพิเศษมันอยู่ด้านบน ต้องขยับขึ้นไปข้างบนหน่อยครับ มันก็จะมี object text อันนี้ object ดี บี เสริมพิเศษมันจะอยู่ในหน่วยพิเศษครับ ก็คือสพสเสริมพิเศษ เสริมพิเศษ อ่า เจอแล้วเนี่ยฮะ อันนี้จริงๆก็ต้องใส่เป็นคำว่า สพสอ้าวแสดงว่าฟอนต์มันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ สพสเสริมพิเศษ save เฮ้ยยังไม่ save หาอีกจุดหนึ่งครับ อ๋อไม่ต้องจุดเพราะว่านี้จุดเดียวอ่ะแล้วครับ แก้สองจุดนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ลองดูซิ วาดอีกรอบหนึ่งอ่ามาแล้วครับ กลายเป็นปอกปัตตาไทยกับสบส อันนี้เดี๋ยวในอนาคตนะครับ มันถึงจะปรับอีกรอบหนึ่งนะครับ คราวนี้มันจะมีอันนึงก็คือข้างบนผมลองใส่ข้างบนตีว่าหนึ่งเส้น เป็นไงมันจะวาดไหม อันนี้ก็หลบมาก่อนแล้วกัน วาดออกมาจุกอ่ะข้างบนเสริมพิเศษ เอาละครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เราสามารถติดตั้งมาโครสำหรับวาดหน้าตัดคาน โดยการไป Copy มาจากเว็บไซต์แล้วก็เตรียม Spreadsheet นะฮะ อันนี้ใครขยันหน่อยก็ไปทำอย่างอื่นแล้วกันนะครับ อันนี้ก็สามารถ Copy ไปแปะไว้ใน PowerPoint ได้นะครับ อยากลองหน้าตัดตัวอื่นก็ลองปรับจูนดูนะครับ อย่างเช่น สิบห้า เซนแล้วก็ลึกสัก สามสิบ เซนนะครับ แล้วก็สั่งวาดหน้าตัดจึ๊บออกมาเรียบร้อยแล้ว สเกลจะลองปรับดูก็ได้ฮะ สเกลเป็นหนึ่งต่อสิบนะครับ แต่ผมไม่รู้จะไปใช้ตอนไหนเหมือนกัน หนึ่งต่อสิบ ส่วนใหญ่มันวาดก็ต้องหนึ่งต่อยี่สิบครับ มันจะได้ดูตามท้องตลาดทั่วไป เอาละครับ อันนี้ขอแก้กลับมาเป็นหนึ่งต่อยี่สิบเหมือนเดิม ส่วนฟอนต์นะครับ ต้องไปแก้ในโค้ดแล้วกันนะครับงั้นพวกนี้มันก็อยู่ใน VBA คุณก็ต้องไปจูนเอานิดนึงแล้วกันว่า Object Text นะครับ Draw Text Left งั้นตัวนี้ใครอยากจูนฟอนต์ต้องมาอยู่ใน Draw Text Left Draw Text Left ตัวนี้ แล้วก็ตั้งหาว่าไอ้เจ้าตัวขนาดฟอนต์นะครับ font size เนี่ยต้องมาจูนแถวๆนี้นะครับ อันนี้เดี๋ยวค่อยว่าในรายละเอียดกันอีกทีกัน เดี๋ยวผมขอปรับจูนเจ้าตัว option ของผมนะครับ ให้กลับมาเป็นในตัว Courier เหมือนเดิมแล้วกันนะ เพราะว่าผมไม่ชอบนะโอเค อ่า ฟอนต์ตัวนี้สวย เอาละครับ ก็อันนั้นเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับ นักศึกษาก็หรือผู้ที่สนใจก็ลองไปปรับแต่งดูนะครับ สามารถเอาไปสร้างเป็นมาโคร VBA ได้นะครับ เอาละครับ ลองเขียนสนุกสนุกแล้วก็ปรับไอ้ตัวเหล็กเสริมสนุกสนุกนะครับ ก็พอสามารถวาดหน้าตัดคานได้วาดอะไรได้เอาไว้ใช้งานนะครับ แก้ขัดใช้ประมาณราคาประกอบแบบประมาณราคาส่งรายงานอาจารย์ก็ได้ ถ้าเกิดออกแบบบ้านก็เอาหน้าตัดตัวนี้ไปแปะในรายงานก็ได้นะครับ ก็แทนวาดเขียนได้ ไม่ใช่แคด แต่ก็เขียนแทนได้นะครับ เอาละครับสำหรับ ไอ้ตรงคลิปนี้ก็คงจะจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ขอให้นักศึกษานะครับ ไปลองฝึกดูนะครับ